ไม่จูบหรอก มันไม่มีทางจูบจริงๆหรอกเว้ย มันใช้มุมกล้องหลอกเอาเว้ย
อย่าขัดดิพี่
เรื่อยๆพี่ หนูไม่รีบ
เห็นไหมมึงเชื่อกูดิ มันยังหันหน้ามาคุยกับกูอยู่เลยอ่ะ นี่ลงไปแอบไป
พี่ครับเขาดูหนังอยู่ครับ ที่โทรออกเนี่ยเบอร์ผมนะครับ เอาไว้โทรมาเคลียร์ ถ้าพี่มีปัญหา
กูไม่ได้ขอ
พี่จะขอหรือผมจะให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อันเดอร์ อันนี้ก็ไม่ดี
หัวใจพี่หล่อมากเลยอะ
ใช่ไหม กรุณาปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดขณะชมภาพยนตร์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญทรงพุ่มบาน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร จังหวัดระยองครับ ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนห้วยยางวิทยา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู ทุน สควค รุ่นที่ สิบสี่ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ในรายวิชาดังต่อไปนี้ หนึ่ง รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับแปด และ สองทับเก้า จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ สอง รายวิชาซอฟต์แวร์ประยุกต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับแปด และ สองทับเก้า จำนวน สอง คาบต่อสัปดาห์ สาม รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบ จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ สี่ รายวิชาโครงงานคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสิบ จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ ห้า รายวิชาการสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ ทับห้า ทับหก ทับเจ็ด ทับแปด และทับสิบ จำนวนรวม สิบสอง คาบต่อสัปดาห์ หก กิจกรรมชุมนุม ลูกเสือเนตรนารี และคุณธรรม จำนวน สาม คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย สังกัดกลุ่มงานบริหารบุคคล โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ตำแหน่ง หัวหน้างานวางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่ง ครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับเก้า ครูเวรประตูโรงรถตอนเย็น และเวรยามรักษาการ ผู้ดูแลและพัฒนาระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ อีเช็คกิ้ง ผู้ดูแลและพัฒนาระบบแฟ้มพัฒนางานอิเล็กทรอนิกส์ อีพอร์ตโฟลิโอ ผู้ดูแลและพัฒนาระบบบันทึกแผนการพัฒนาตนเองสำหรับครู ไอ ดี Plan ผู้ดูแลและพัฒนาระบบบันทึกคะแนนพฤติกรรมนักเรียน ผู้ดูแลระบบเรียนรู้ไร้พรมแดน โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร จังหวัดระยอง เล่าเรื่องจากภาพ
อย่ารีบเอ่ยคำว่าทำไม่ได้ ถ้าในหัวใจ ของเรามีคำว่าครู ที่ใดมีเด็ก มีคนมีความไม่รู้ ที่นั่นจะต้องมีครู ยืนสู้อย่างผู้ไม่แพ้ ทั่วถิ่นใกล้ๆคนไทยทั่วหน้า ครูเราฟันฝ่านำพาและเฝ้าดูแล คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ด้วยใจรักแท้ อุปสรรคใดๆรังแก ย่อมแพ้แก่ความตั้งใจ ครูไทยคือลมหายใจแผ่นดิน ปั้นคนทั่วถิ่นจากดินสู่ความสดใส เติมส่วนที่ขาดว่าส่วนที่หวังให้สมดังใจ ปั้นคนให้งามน้ำใจ นำไทยสู่ความเลิศล้ำ อย่ารีบเอ่ยคำว่าทำไม่ได้ เพราะคนทั่วไทย ยกให้ครูเป็นผู้นำ ถึงสองมือเปล่าแต่ครูมีคุณธรรม จุดไฟเสริมใจทุกยามสมนามนักสู้ครูไทย ครูไทยคือลมหายใจแผ่นดิน ปั้นคนทั่วถิ่นจากดินสู่ความสดใส เติมส่วนที่ขาดว่าส่วนที่หวังให้สมดังใจ ปั้นคนให้งามน้ำใจ นำไทยสู่ความเลิศล้ำ อย่ารีบเอ่ยคำว่าทำไม่ได้ เพราะคนทั่วไทย ยกให้ครูเป็นผู้นำ ถึงสองมือเปล่าแต่ครูมีคุณธรรม จุดไฟเสริมใจทุกยามสมนามนักสู้ครูไทย